เรามาค้นพบคำตอบของชีวิตเพื่อความสุขและความสำเร็จไปกับสาวน้อยท่องโลกพอดแคสต์เพื่อส่งมอบแง่คิดดีๆในการสร้างความสุขและความสำเร็จในชีวิตค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน ท่านกำลังอยู่กับรายการพอดแคสต์นะคะ สาวน้อยท่องโลก ที่จะมาร่วมกันค้นพบคำตอบของชีวิตเพื่อความสุขความเข้าใจ ค้นพบตัวตนของเราที่แท้จริงทั้งโลกภายในและก็โลกภายนอกของเราไปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เรามาคุยในเรื่องของสุขภาพกันบ้างค่ะ ก็เลยเอาหนังสือนะคะ ไม่ว่าใครก็สุขภาพดีได้เหมือนคุณหมออายุ ร้อยหนึ่ง ปีด้วยกิจวัตร สี่สิบห้า ประการค่ะ ที่คุณหมอปฏิบัติเป็นประจำทุกวันทั้งยิ่งทำยิ่งสุขภาพแข็งแรงนะคะ ซึ่งคุณหมอผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ก็คือนายแพทย์ทานากะโยชิโอะค่ะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านอายุรกรรมนะคะ ในปัจจุบันนี้อายุ ร้อยหนึ่ง ปีแล้วค่ะ เราก็ยังคงทำงานตรวจคนไข้โดยไม่มีวันเกษียณด้วยนะคะ เอ่อ อยากบอกว่านะคะ จริงๆแล้วนะคะ การดูแลสุขภาพเนี่ยค่ะ เราควรดูแลตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะ คือหัวใจสำคัญของการมีอายุยืนยาวในอนาคต แล้วก็ตัวผู้เขียนเนี่ยค่ะ เป็นคนที่บอกเล่าเรื่องราวได้ดีที่สุด เพราะขณะนี้ผู้เขียนนะคะ อายุ ร้อยหนึ่ง ปี แล้วก็มีกิจวัตรประจำวันที่ผู้เขียนทำ แล้วก็มาถ่ายทอดให้เราเนี่ย สี่สิบห้า ประการนะคะ แล้วผู้เขียนก็พบว่ายิ่งปฏิบัติกิจวัตรเหล่านี้นะคะ ก็ยิ่งมีสุขภาพแข็งแรงดีเท่านั้น แล้วก็แจ่มใสขึ้นกระฉับกระเฉงขึ้นด้วยนะคะ แล้วผู้เขียนก็ฝากว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ ท่านจะบอกกับตัวเองเสมอว่าจะสู้ต่ออีกสัก สิบ ปีในใจในทุกๆเช้าค่ะ ดังนั้นนะคะ วิธีถนอมรักษาสุขภาพทุกข้อในหนังสือเล่มนี้ก็ง่ายค่ะ ที่จะเห็นผลได้อย่างรวดเร็วด้วย ถ้าหากเราปฏิบัติตามนะ ดิฉันก็เลยขอสรุปนะคะ คร่าวๆในหนังสือเล่มนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ การที่ผู้เขียนมีอายุได้ถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง ปีเนี่ย ผู้เขียนทำอะไรบ้าง สิ่งแรกที่ดิฉันพอสรุปออกมาเลยก็คือในเรื่องของ ความคิดค่ะ ซึ่งตัวผู้เขียนเองเนี่ยมีเป้าหมายในชีวิตค่ะว่าจะต้องมีอายุ หนึ่งร้อย ปีให้ได้นะคะ แล้วก็ มีรูปแบบการใช้ชีวิตที่มีระเบียบแบบแผนค่ะ ซึ่งผู้เขียนเนี่ยก็มีแพทเทิร์นในการใช้ชีวิตตลอดทุกๆวันเนี่ยเหมือนเดิมทุกๆวันนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้ค่ะ มันทำให้สมองเนี่ยไม่ต้องคิดเยอะ แล้วก็การมีวินัยเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งเลยค่ะ ที่ดิฉันมองเห็นว่าตัวผู้เขียนเนี่ยสร้างระบบระเบียบให้กับชีวิตได้ดีค่ะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายด้วยความที่เป็นแพทย์นะคะ ท่านก็จะเข้าใจในเรื่องของการออกกำลังกายได้ดีนะคะ แล้วก็ท่านก็บอกว่าการออกกำลังกายในระดับในระดับที่เบาเนี่ยส่งผลดีต่อร่างกายมากที่สุดค่ะ โดยเฉพาะผู้สูงวัยอย่างท่านเนี่ยท่านบอกว่าการเดินเนี่ยดีที่สุด แล้วก็ท่านเองก็เดินนะคะ วันละประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ในทุกๆวันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ อันนี้คือรูปแบบของความคิดค่ะนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ท่านก็ยังมีรูปแบบที่สองก็คือ แค่เปลี่ยนรูปแบบการกินค่ะ สุขภาพร่างกายก็จะเปลี่ยนนะ ท่านก็จะให้ข้อมูลซึ่งบางทีพวกเราก็จะรู้อยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินผักนะคะ ให้มากนะคะ กินเนื้อสัตว์ อันนี้น่าสนใจก็คือท่านบอกว่าควรกินเนื้อสัตว์ให้เต็มที่ค่ะ อย่ากินแค่อาหารที่เบาท้อง ท่านพูดถึงคนที่ทานมังสวิรัติแล้วจริงๆเนี่ยก็จะพบว่า ไม่มีใครที่ทานมังสวิรัติแล้วจะอายุยืนมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ การกินเนื้อสัตว์เนี่ยมันจะมีตัวกรดอะมิโนนะคะ ที่ร่างกายต้องการครบมากกว่า ดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่ควรขาดเนื้อสัตว์ อย่างตัวท่านเองเนี่ยก็ยังกินสเต็กเนื้ออยู่เลย แล้วก็นอกจากนี้ท่านก็ทานอาหารหมักอย่างเช่นโยเกิร์ตชีสนะคะ เพื่อมันเป็น เอ่อ เรียกว่าเป็นโปรไบโอติกที่ช่วยลำไส้ในการย่อยนะคะ แล้วก็กินผลไม้เป็นประจำทุกวันค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ นอกจากท่านจะบอกเราในเรื่องการกินแล้ว ในหนังสือเล่มนี้ท่านก็ยังบอกว่าให้พยายามนะคะ ลดทอนสิ่งที่ให้โทษต่อร่างกายให้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ อย่างเช่นในเรื่องของหวานนะคะ ในเรื่องการลดเกลือนะคะ ในการหลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปนะคะ แล้วเราก็ควรที่จะทาน เอ่อ เรียกว่าอาหารที่ครบห้าหมู่ แล้วก็จริงๆท่านแนะนำอันนึงค่ะ ที่ดิฉัน เอ่อ อาจจะมองผิดไปก็คือ ถ้าเราเข้าสู่วัยกลางคนถึงวัยผู้สูงอายุแล้วเนี่ย เราอย่าจำกัดคาร์โบไฮเดรตเลยจะดีกว่าค่ะ คือหมายความว่าควรรับประทานข้าวเนี่ยให้เป็นประจำสม่ำเสมอ เพราะคาร์โบไฮเดรตเนี่ยยังจำเป็นค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ก็ควรจะดื่มน้ำสะอาดวันละสองลิตรนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด อันนี้คือพยายามลดทอนสิ่งที่ให้โทษต่อร่างกายให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ ความเจ็บป่วยเนี่ยเป็นปัจจัยที่ก่อให้เกิดชีวิตยืนยาวอย่างมีสุขภาพดีค่ะ ท่านได้เคยประสบมีประสบการณ์เฉียดตายอยู่สองครั้งค่ะ ตัวผู้เขียนนะคะ ก็คือตอนอายุ สามสิบ กว่าๆเนี่ยท่านเป็นวัณโรคนะ แล้วก็รักษาจนหาย แล้วก็พออายุ แปดสิบเก้า ปี ท่านก็พบว่าตัวเองเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายค่ะ แต่ก็ได้รับการผ่าตัดค่ะ คือท่านเป็นมะเร็งที่ตับนะคะ แล้วก็ผ่าตัด แล้วก็ปรากฏว่าหายสนิท แล้วก็กลับมาแข็งแรงดีกว่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านบอกเราเลยว่าความเจ็บป่วยเนี่ยบางทีเนี่ยก็มาสอนเราค่ะ ให้เราต้องปรับปรุงตัวแก้ไขตัวเอง แล้วก็อย่ามองข้ามสัญญาณเตือนอาการจากอาการเล็กๆน้อยๆค่ะ ซึ่งบางทีอะค่ะ มันเตือนมาก่อนแล้วแหละ แต่เราอะมองข้ามมันไปนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ก็คือพยายามกินยาเท่าที่จำเป็น ไม่ควรกินยาพร่ำเพรื่อ อันนี้ก็เป็นหลักของดิฉันเช่นเดียวกันนะคะ ว่าดิฉันจะไม่กินยาค่ะ จะพยายามให้ร่างกายเยียวยาตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ แล้วสุดท้ายค่ะ บทสรุปที่สุดท้ายของคุณหมอ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ ท่านบอกว่าให้ทำหัวใจให้กระปี้กระเป๋าอยู่เสมอ แม้จะอายุเกินร้อยปีแล้วค่ะ เพราะว่าสุขภาพใจเนี่ยมันจะเชื่อมโยงโดยตรงกับสุขภาพกายค่ะ ยิ่งตามใจร่างกายเราจะยิ่งแก่เร็วค่ะ ดังนั้นน่ะอย่าตามใจร่างกายค่ะ แล้วก็ เอ่อ เราต้องทำตัวให้กระตือรือร้นกระชุ่มกระชวยอย่างต่อเนื่อง มีเป้าหมายในชีวิตอยู่เสมอนะคะ แล้วก็หัวเราะพยายามหัวเราะไว้ตลอดเวลาค่ะ เอ่อ แต่สิ่งหนึ่งที่ผู้เขียนให้แง่คิดเราก็คือความเครียดระดับเล็กน้อยเนี่ยส่งผลดีต่อร่างกายค่ะ วันนั้นถ้าไม่มีความเครียดเลยมันก็ไม่ดีนะคะเพื่อนๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ ความเครียดยังคงมีได้ค่ะ แต่ควรมีคำว่าพอเหมาะพอดีในทุกๆเรื่องค่ะ แล้วนอกจากนี้ค่ะ กิจกรรมที่สนุกสนานเนี่ยยังช่วยป้องกันอาการหลงลืมได้ ได้ดีค่ะ กว่าการฝึกสมองค่ะ แล้วก็สิ่งที่ทำให้เราหงุดหงิดเมื่อไรเนี่ย เขาบอกว่ามันจะทำให้เราขาดทุนค่ะ แล้วก็พยายามตั้งปณิธานกับตัวเองว่าเราจะสู้ต่อไปอีกสิบปีนะ นับจากวันนี้ค่ะ ไม่ต้องกลัวความตาย เพราะว่าความตายไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แล้วก็จริงๆอะค่ะ คุณหมอท่านฝากแง่คิดไว้ว่า ถ้าเราตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ของตัวเอง แล้วก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ปล่อยให้ฟ้าเนี่ยเป็นผู้ลิขิตนะคะ แล้วก็บางทีอะบางครั้งอะเรากำหนดไม่ได้ค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ให้มองไปยังสิ่งที่เราทำได้ดีกว่าแทนที่จะจมปักอยู่กับสิ่งที่เราทำไม่ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ต้องพยายามรักษาใจด้วยค่ะ ก็คือพยายามคิด พิจารณาสิ่งต่างๆด้วยใจที่เปิดกว้าง แล้วก็มีทัศนคติทางด้านบวกค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับทั้งหมด สี่สิบห้า ประการของนายแพทย์ทานากะโยชิโอะค่ะ ซึ่งปัจจุบันตอนที่ท่านเขียนหนังสือเล่มนี้นะคะ ท่านอดีตท่านเคยเป็นผู้อำนวยการคลินิกอาคามิจิจังหวัดโอกินาวะค่ะ เป็นนายแพทย์ผู้ยังไม่เกษียณอายุงานของตนเองนะ แม้ว่าจะอายุ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปีแล้วค่ะ แล้วก็มีประวัติการทำงานเป็นแพทย์มายาวนานถึง เจ็ดสิบหก ปีค่ะ จริงๆนายแพทย์ทานากะเนี่ยเกิดเมื่อคศหนึ่งเก้าหนึ่งแปด ที่ไต้หวันนะคะ หลังจากทำการตรวจรักษาคนไข้ในจังหวัดโอกินาวะยาวนานถึง สี่สิบสอง ปีก็เดินทางกลับไต้หวันค่ะ ปัจจุบันนี้ท่านก็เปิดคลินิกนะคะ แล้วก็รักษาคนไข้ทุกๆวันในช่วงตอนเช้าค่ะ แล้วในช่วงบ่ายนะคะ ท่านก็มีกิจวัตรที่ทำเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ออกไปเดินออกกำลังกายในช่วงเย็น แล้วก็ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวที่มีความสุขค่ะ ดังนั้นนะคะ จริงๆแล้วก็อยากบอกเอ่อทุกท่านว่าถ้าหาก เอ่อคุณหมอนะคะ ซึ่งจริงๆอันนี้ก็ท่านก็เป็นคนที่มีความรู้ทางด้านสุขภาพเนาะ ถ้าคุณหมอท่านนี้ค่ะ มาเผยแพร่ในส่วนความรู้ของเราแล้ว แล้วท่านก็มีอายุเป็นตัวอย่างให้เราเห็นแล้วเนี่ย หนึ่งร้อยหนึ่ง ปีเนี่ย ถ้าเราทำตามอย่างที่ท่านทำเนี่ย ดิฉันก็เชื่อว่านะคะ เราก็จะสามารถมีอายุยืนยาวได้อย่างมีความสุขเช่นเดียวกันค่ะ ดิฉันก็เอามาฝากนะคะ เป็นของขวัญให้กับเพื่อนๆในวันนี้ค่ะ เพราะว่าดิฉันคิดว่าสุขภาพนะคะ เป็นสิ่งที่เราต้องสร้างเองค่ะ ไม่มีใครมาสามารถที่จะมีสุขภาพดีแทนเราได้ค่ะนะคะ ก็เอามาฝากนะคะ หนังสือไม่ว่าใครก็สุขภาพดีได้เหมือนคุณหมออายุ ร้อยหนึ่ง ปีค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะถ้าสิ่งที่เรานำมาฝากเนี่ยดีแล้วก็มีประโยชน์ฝากเพื่อนๆช่วยแบ่งปันนะคะโดยการกดแชร์นะคะหรือให้กำลังใจเราด้วยการกดให้กำลังใจถูกใจให้กำลังใจด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ